สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ถวายความเคารพพระอาจารย์พระครูอารีครับ วันนี้ก็ เป็นโอกาสดีนะที่มีครูบาอาจารย์นะที่มีประสบการณ์การปฏิบัติ มาร่วม กิจกรรมในการสนทนาธรรม ซึ่งตัวอาตมาภาพเองก็อยู่ที่นี่มาก็นานแล้ว นะเสียงคุ้นเคยเป็นอย่างดี นะ ตอนนี้ก็ได้เปิดโอกาสให้ครูบาอาจารย์ที่มาจากที่ต่างๆได้เสนอแนวทางการปฏิบัติ หรือว่าแง่มุมในการประพฤติปฏิบัติให้เราทั้งหลายได้ยินได้ฟังกันบ้าง นะส่วนอาตมาก็จะมีโอกาสก็ได้เสริม เพิ่มเติมหรือว่าปัญหาใดๆที่ก็ตามที่มันมีปัญหาขึ้นมาอาตมาก็จะยกประเด็นขึ้นมาเพื่อให้ครูบาอาจารย์ได้ ตอบ หรือว่าได้แก้ไขเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติต่อไป ตอนนี้ก็มีครูบาอาจารย์ที่อยู่ข้างๆอาตมาก็มีพระอาจารย์พระครูอารี นะหรือว่าที่เราเรียกกันว่าพระครูอารีนะที่ผมเคยคุ้นเคย ชื่อนี้นะครับผมไม่เคยคุ้นเคยเรื่องพระพระครูบุรพธรรมบัณฑิตเท่าไหร่ครับต้องขออภัยพระอาจารย์ แต่จริงๆก็ควรจะเรียกนะครับควรจะเรียกให้คุ้นเคยไว้นะครับ แล้วก็อีกข้างท่านหนึ่งก็คือพระอาจารย์ต่อภูวัฒโกนะครับท่านก็มีประสบการณ์ ในการปฏิบัติมาหลายที่นะถึงท่านจะมี การเรียนการสอนอะไรก็ตามที่ท่านเคย ประพฤติปฏิบัติมาเคยเป็นไปมาเนี่ยท่านก็ยังไม่มีการทิ้งการปฏิบัติเลยนะมีโอกาสเมื่อไหร่ท่านก็จะมีการเข้ากรรมฐานนะซึ่งล่าสุดท่านเคยก็ได้ไปเข้ากรรมฐานมา ที่ อำเภอสามร้อยยอดนะซึ่งเป็นสถานที่ใหม่ที่เขาสร้างขึ้นนะเพื่อถวายเป็น สถานที่ปฏิบัติสถานที่ที่พระไปพักอาศัย โดยมอบให้เป็น มอบให้เป็นของใครนะของมูลที่เครือข่าย พุทธบริษัทรักษาธรรมวินัยซึ่งอาจารย์ต่อท่านปรารภขึ้นมาก็มีญาติโยมสนใจ ก็เลยนำพื้นที่ตรงนี้เพื่อประโยชน์แก่การให้พระภิกษุได้เข้าไปอาศัยซึ่งเดี๋ยวอีกสองสามวันก็จะมีพระอาจารย์ท่านหนึ่ง พระอาจารย์ พระอาจารย์ประดิษฐ์นะท่านจะไปพักอยู่ที่นั่นไปปีกวิเวกอยู่ที่นั่นนะซึ่งก็จะมีพระภิกษุสามารถจะเวียนไป ปีกวิเวกหรือไป ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมได้นะฮะก็เป็นสถานที่หนึ่งที่พระอาจารย์ต่อท่านได้ไปไปอยู่มาก็เป็นสัปปายะดีนะพื้นที่ตรงนั้นมีหลายไร่อยู่เป็นช่องเขานะ มันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะโยมถ้าไปก็อยู่ฝั่งขวา แต่แปลกดีฝั่งขวาแต่กลับเห็นฝั่งทะเลได้ นะเห็นทะเลได้นะอยู่ฝั่งนู้นนะ แต่ว่าก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่สัปปายะพอสมควร อากาศเหมือนจะไม่ร้อนนะเหมือนเหมือนจะร้อนแต่ไม่ร้อนเพราะมีช่องลมพอดี ช่องลมพอดีตอนที่ไปแดดร้อนอยู่แต่ว่าลมมันช่วย นะก็เป็นสถานที่หนึ่งที่เหมาะสมสำหรับพระภิกษุที่จะไปอยู่อาศัย ถ้าเป็นญาติโยมก็คงจะลำบากนิดนึงนะเพราะว่าต้องมีเพราะมันห่างไกลจากชุมชนพอสมควรนะถ้าคนที่จะไปอยู่ต้องมีรถมีลาบ้าง อะไรบ้างนี่เป็นต้น นั้นในวันนี้ก็มีโอกาสแล้วนะครับก็ขออาราธนานิมนต์พระอาจารย์ อาจารย์ต่อก่อนใช่ไหม ปรารภนะเกี่ยวกับเรื่องธรรมะ ในที่จะสนทนากันในในวันนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติครับขออาราธนานิมนต์ครับ
ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขออนุญาตพระเถระ เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านในช่วงภาคบ่ายก็จะเป็นการ สนทนาธรรมเกี่ยวกับเรื่องของการ ปฏิบัติ ซึ่งภาษาที่จะใช้สนทนา ก็จะเป็นภาษาที่ เราคุ้นเคย จะไม่เป็นหลักวิชาการ มากนักนะเพราะว่าในช่วงวันแรก ท่านอาจารย์มหาสมบูรณ์จันทโก นะก็ได้ นำเสนอ การประพฤติปฏิบัติ เกี่ยวกับเรื่องของ อิริยาบถบัพพะ ที่มีเนื้อความปรากฏอยู่ใน สติปัฏฐานสูตร อันนั้นก็จะเป็นหลัก วิชาการ นะมี พยัญชนะอ้างอิง ในส่วนของพระบาลี อรรถกถาพร้อมกับ ฎีกา เพื่อให้เราทั้งหลายในเกิดความมั่นใจ แนวทางในการ ปฏิบัติว่าที่อาจารย์พระตันตะ อาจารย์แนบ อาจารย์ปราณี ที่มีการสืบทอดหลักการปฏิบัติมาตามลำดับ ว่ามีที่ไป ที่มา แต่ว่ากลุ่มบุคคลที่ไม่คุ้นเคยกับภาษาที่เราสื่อ ฟังไม่เข้าใจนะเขาก็ว่าเราเนี่ย นะปฏิบัติไม่ถูก นะไม่ตรงตาม พระไตรปิฎก แต่เราที่มาปฏิบัติเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่า มันถูก ตรงตาม พระไตรปิฎก งั้นภาษาที่คนที่เข้าใจธรรมะ สื่อออกมาโยม จะเป็นภาษาไหนก็ตาม ถ้าสื่อออกมาแล้วเนี่ยจรดสภาวะที่มันมีอยู่กับตัวเราอะ นั่นแหละคือ ภาษา ที่ มีในพระไตรปิฎกเพียงแต่ว่าเราไม่ใช่คนมคธ การสื่อสารก็เลยไม่ใช่ภาษามคธก็เป็นภาษาเรานี่แหละ นะพระครูอารีท่านอยู่ภาคอีสาน เวลาท่านสื่อสารท่านก็ใช้ ภาษาอีสานนั่นแหละ ในการ สื่อสารนะคนลาวก็ใช้ภาษาลาว นะคนกัมพูชาก็ใช้ภาษากัมพูชา ในการสื่อสาร แต่ว่าคำสื่อสารเหล่านั้นเนี่ย ถ้าสื่อสารแล้ว ทำให้เกิดการปฏิบัติ ถูก ความเข้าใจถูกเกิดขึ้น ภาษานั้นก็จะมีความสอดคล้องกับพระไตรปิฎก แม้บางทีบางครั้งเนี่ย ในสมัยพุทธกาลเองนะเวลาที่ พระเถระพระเถรีที่เป็นพระอรหันต์กล่าวโยม คำเหล่านั้นน่ะ เป็นคำที่ ไม่เหมือนกับพระพุทธเจ้าตรัสเป็นคำอื่น แต่เวลาคนที่เข้าใจธรรมะสื่อออกมาแล้วเนี่ย มันมี สัจธรรมมีความจริง รองรับ ภาษาอย่างเช่นเมื่อวานนี้เราก็พูดถึงการเปลี่ยนแก้ทุกข์ ใช่ไหมเปลี่ยนแก้ทุกข์ การเปลี่ยนอิริยาบถในแก้ทุกข์โยมว่ามัน จริงต่อความเป็นจริงที่ เกี่ยวเรื่องการใช้อิริยาบถไหมล่ะ มันจริงไหมล่ะ มันก็จริง แต่เวลาที่ภาษาเขาพูดเนี่ยเป็นการผลัดเปลี่ยน อิริยาบถเพื่อกำจัดอาพาธ ใช้คำว่าอาพาธโยมนะ ไม่ใช้คำว่าทุกข์แล้วทุกข์กับอาพาธเนี่ยมันเหมือนกันไหม โยมว่าเหมือนกันไหม <laughs> อาพาธก็เป็นทุกข์ <laughs> ทุกข์ก็เป็นอาพาธใช่ไหม เออไม่ใช่ว่า ให้ตรงเป๊ะก็ต้องเปลี่ยนเพื่อแก้อาพาธ <laughs> เปลี่ยนแก้ทุกข์ไม่ถูก เอ๊ะมันยังไงเนี่ย อ่านี่คือภาษาที่ที่เราสื่อ งั้น ภาษาเนี่ย นะซึ่งเป็นภาษาแบบนะชาวบ้านชาวบ้านนะเป็นธรรมะที่สอน คนทั่วไปที่ใช้มันเป็นภาษาที่เราเข้าใจ กันอยู่แล้ว นะอาตมาก็เลยมองว่า คือถ้าเราจะฟังธรรมะของใครก็ตามเนี่ย ให้เราฟังว่า บุคคลที่กำลังพูดธรรมะเนี่ยเขาพูด ถึงอะไร ไม่ใช่ไปใส่ใจที่ภาษา ว่าภาษาเนี่ยมันเป็นยังไง ต้อง ใส่ใจว่าเขาเนี่ยพูดถึงอะไรที่เขาจะ สื่อถึง เพราะภาษาเป็นแค่เพียงช่องทางที่จะให้เข้าถึง ธรรมะโยมนะ เป็นช่องทางที่ให้เข้าถึง สัจธรรมงั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เลยมากไปด้วย โวหาร เพราะคนที่ฟังธรรมมีอัธยาศัย แตกต่างกันภาษาที่พระพุทธเจ้าใช้ก็เลย แตกต่างกันไปด้วยแต่เป็นแค่เพียงช่องทางให้เข้าถึง ธรรมะ เท่านั้น หากว่าสิ่งที่ครูบาอาจารย์สืบทอดกันมาไม่ถูกเนี่ยอาตมาว่าพวกเราท่านทั้งหลายดูหน้าตามีแต่คนมีปัญญาทั้งนั้นนะ คงไม่แบบโอ้โหนะ ปฏิบัติกันมาอยู่กัน จน อาจารย์เสียชีวิตไปก็บางคนก็อยู่ตั้งแต่รุ่นอาจารย์แนบนะ นะ อาจารย์ปณีอีกแล้วก็มาตามลำดับเนี่ยก็ยัง ยินดีในการพฤติปฏิบัติ แบบนี้อยู่นะ ทั้งๆที่บางคนก็ มีการปฏิบัติแบบอื่นมาก่อน แบบอื่นมาก่อน บางทีก็หลายสำนัก แต่สุดท้ายพอมาประพฤติปฏิบัติในแนวนี้ก็กลับไม่แสวงหาอาจารย์อีก หยุดแล้ว ไม่แสวงหาอาจารย์อีกแล้ว ก็แสดงว่า วิธีการประพฤติปฏิบัติอย่างเนี้ย มันสามารถที่จะพิสูจน์ได้แล้วเราก็มาพิสูจน์กัน บ่อยๆใช่ไหมโยม บางคนก็มาประจำอาจจะปีหนึ่งมาตั้งหลายครั้งนะ ก็ยังยินดีที่จะมา พิสูจน์กัน บ่อยๆเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างมันก็คือการ ปฏิบัติ นะเนี่ยมันเป็นในลักษณะแบบนี้ งั้น เกี่ยวเรื่องของการประพฤติปฏิบัติธรรมนะที่ เราท่านทั้งหลายจะได้มาร่วมกันสนทนาในช่วงภาคบ่าย นะซึ่งวันนี้นะอาจารย์มหาบุญชูนะก็ มาร่วมด้วยแต่ท่านยังไม่ได้เข้ามาในที่ประชุมแล้วก็ นะท่านอาจารย์พระครูบุรพาธรรม บัณฑิตหรือว่าพระครูอารีที่ เราเข้าใจนะก็เป็นครูบาอาจารย์ที่มาปฏิบัติที่ นี้ นะแล้วก็หลายคนหลายท่านนะ นะรวมถึงอาจารย์มหาอุดรก็ดี อาจารย์มหาบุญมีหรือว่าอาจารย์ วัดหาดใหญ่ศรีตารามเรียกว่าอาจารย์ใหญ่ท่านก็มาประพฤติปฏิบัติที่นี่ นะหลายคนหลายท่านก็มาประพฤติปฏิบัติที่นี่ นะมาฝึกมาหัดมาอาศัย กัลยาณมิตรแล้วท่านเหล่านี้ก็มีข้อมูลนะมีปริยัติมาด้วยอะไรมาด้วยนะเวลาฟังทำไมถึงเกิดความรู้สึก ยินดีพอใจในการ ประพฤติปฏิบัติ นะเป็นอย่างนี้นะ งั้นเวลาที่เราทั้งหลายประพฤติปฏิบัตินี่ก็ ก็ ให้มีความมั่นใจอาจารย์มหาสมบูรณ์ก็เลยนำหลักวิชาการ ที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์มา อธิบายให้เราได้เกิดความมั่นใจ ในการปฏิบัติว่าสิ่งที่ครูบาอาจารย์แนะนำเนี่ยเป็นแนวทางที่ถูกแล้วแล้วก็มีหลักฐานในสติปัฏฐาน สูตรด้วยนะเราไม่ใช่ปฏิบัติแบบ ไม่มีตำรับตำราปฏิบัติแบบมั่วๆสเปะสปะไปไม่ใช่อย่างนั้น นะเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์ครับนี่ก็ ใครมีปัญหาเกี่ยวเรื่องการปฏิบัตินะอยากจะถาม นะครูบาอาจารย์ก็สามารถที่จะ สอบถามได้นะก็เจริญพรแล้วก็พระเถรานุเถระด้วย
ขอโอกาสครับ ทีนี้ก็คือผมจะยกปัญหาขึ้นมาอันหนึ่งแล้วกันนะครับ คือเรื่องของการใส่ใจในเรื่องของอิริยาบถก็ดี หรือใส่ใจทุกข์ ก็ดีที่เราได้ยินได้ฟังกันอยู่ ปัญหาส่วนใหญ่คือเกี่ยวกับจิตใจครับ บางคนใส่ใจ แรง บางคนใส่ใจไม่แรงนะ ไอ้ที่แรงมันเกี่ยวกับอะไรที่ไม่แรงเกี่ยวกับอะไรครับแล้วจริงๆจุดของผู้ปฏิบัติที่จะรู้ได้ว่าแรงหรือไม่แรงเนี่ย จะสังเกตได้ยังไงครับพระอาจารย์ครับลอง นิมนต์พระอาจารย์พระครูลีอาจารย์
มีชีวิตอุทิศเพื่อพุทธศาสตร์ เที่ยวประกาศสัจธรรมคำสั่งสอน ทำวินัยรักษาไว้ให้บวร ดับทุกข์ร้อนแก่สรรพสัตว์ขจัดภัย บุคคลใดอาศัยซึ่งพุทธพจน์ คอยกำหนดกายในกายหายสงสัย จิตในจิตที่เกิดดับอยู่ภายใน คนนั้นไซย่อมรู้ชัดสัจธรรม สาธุนะโยม ฟังแล้วก็ต้อง ทำให้เป็นคนตื่นอยู่โยมนะ ฟังธรรมมันต้องตื่น ตื่นมันมีตื่นอยู่หลายตื่นโยมนะ แต่ตื่นในที่นี้ต้องตื่นด้วยจิตใจที่มันตื่นรู้ นะตื่นรู้ จิตใจท่านมีการตื่นรู้มี ความ สุข ที่เกิดขึ้นจากการฟัง นะ ช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยท่าน พระอาจารย์ท่านกำหนดหัวข้อเรื่องของ สนทนาเรื่องการการปฏิบัติ เกี่ยวกับ เรื่องของ อิริยาบถ นิมนต์พระอาจารย์ท่านบนครับ นิมนต์ครับผม ขอโอกาสท่าน พระอาจารย์พระอาจารย์มหาบุญชูสุขุมาโล นายคณะสงฆ์พระเถรานุเถระทุกรูปครับ เจริญสุขเจริญธรรมญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน เมื่อสักครู่นี้นี่ ท่านอาจารย์มหาต่อก็ได้เกริ่นไว้เกี่ยวกับในเรื่องของ กรรมฐานเรื่องของการปฏิบัติ แล้วก็ท่านอาจารย์วัลลภก็พูดถึงในเรื่องของ การใส่ใจทุกข์การรู้ทุกข์อยู่ๆขึ้นมาโผล่มาเรื่องทุกข์เลยนะโยมนะ นะ โผล่มาเรื่องทุกข์เลยซึ่งเป็นเรื่องที่ เราชอบหรือไม่ชอบโยม ไม่ชอบเลยนะ สรุปแล้วเวลาเราปฏิบัตินี่ทุกข์มันเป็นปฏิปักษ์กับเราไหม เป็นไหม เป็น เป็นปฏิปักษ์กับเรายังไม่พอนอกจากทุกข์เป็นปฏิปักษ์กับเราแล้วอะไรเป็นปฏิปักษ์กับเราอีกโยม อะไรที่เป็นปฏิปักษ์กับเราอีก ฮะ อะไรโยม กิเลสทั้งหลายใช่ไหม อ่ะโดยเฉพาะฟุ้ง ฟุ้งเป็นปฏิปักษ์กับเรา แต่ ฟุ้งก็เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นบ่อย อยากจะบอกว่าเกิดขึ้นบ่อยกว่า ธรรมชาติอื่นด้วยซ้ำไป ถ้าจะมีคำถามว่าฟุ้งมันเกิดขึ้นมาทำไม ฟุ้งมันเกิดขึ้นมาทำไม ฟุ้งเกิดขึ้นมาให้เรารังเกียจเขา หรือเกิดขึ้นมาให้เรา เรียนรู้เขา ฟุ้งเนี่ยเขาเกิดขึ้นมาทำไม แล้วมีใครรู้บ้างว่าฟุ้งเกิดขึ้นแต่ละครั้งแล้วการรู้ฟุ้งเนี่ย ขณะที่เรารู้ว่าฟุ้งเนี่ยมีใครรู้บ้างว่าขณะนั้น ตัวเองกำลังมีการปฏิบัติอยู่ มีใครรู้อย่างนี้บ้างไหม ไม่เลย ส่วนมาก ไม่มีใครรู้อย่างนี้หรอก ถ้าเรารู้ว่าฟุ้งมันเกิดขึ้นแล้วก็เรามีการรู้ฟุ้งอยู่ ขณะที่เรารู้ฟุ้งอยู่นั้นบุคคลนั้นถ้าหากรู้ว่า ตัวเองมีการปฏิบัติอยู่หรือว่าการปฏิบัติกำลังดำเนินไปอยู่เพราะมันมีการรู้อยู่ ถ้าหากเรารู้อย่างนี้แล้วนะ เราจะไม่รังเกียจเขาหรอก ใช่ไหม ส่วนมากที่เรารู้เนี่ยเรารู้แต่ว่าฟุ้งมันเกิดขึ้นมันขัดขวางเหลือเกินเลย ขัดขวางอะไร ขัดขวางอะไร ฮะ มันขัดขวางอะไร เออขัดขวางความสงบหรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่ามาขัดขวางความต้องการของเราใช่ไหม ขัดขวางความต้องการของเรา นะ มีใคร รู้สึกอย่างนี้บ้างยกมือหน่อยโยม มีใครรู้สึกอย่างนี้บ้างยกมือหน่อย เออนะโยมนะ ไอคนที่ไม่ยกก็รู้สึกเหมือนกันเลยโยมแต่ไม่กล้ายกนะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการปฏิบัติโดยเฉพาะเรื่องของวิปัสสนาเนี่ยนะ มันจะมีความแตกต่างจาก เรื่องของการทำสมาธิ นะแตกต่างกันอย่างที่เราได้เรียนได้ศึกษามานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเนี่ยวิปัสสนาเนี่ยมันไม่มีการเลือกที่จะรู้โยม วิปัสสนาเนี่ยเขาไม่มีการเลือกรู้ ไม่เหมือนสมาธิ สมาธิเนี่ยเขามีการเลือกที่จะรู้ วิปัสสนามันไม่มีการเลือกรู้ แต่ถ้าหากเรายังมีการเลือกที่จะรู้อยู่เนี่ย ก็แสดงว่า เรายังมีการทำอยู่ เราก็ยังมีการทำอยู่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าเพื่อที่จะให้เกิดความ นะเข้าใจ ท่านเจ้าของรายการก็เลย จัดการสนทนาธรรมซะเลย นะถ้าหากว่าผมเปลี่ยนได้เนี่ยผมอยากจะเปลี่ยนเหลือเกินครับ อยากจะเปลี่ยน นะ เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นจะดีไหมครับ เปลี่ยนให้โยมดีไหมเปลี่ยนจากการสนทนาธรรมเป็นอย่างอื่นโยมว่าดีไหมดีไหมโยม ถ้าเปลี่ยนจะเปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนจากการสนทนาธรรมมาเป็นเปลี่ยนให้เข้ากรรมฐานกันซะเลย เอาไหม อ้าวก่อนที่จะเข้ากรรมฐานว่าก่อนที่จะสู่การปฏิบัติตรงนั้นก็ มาคุยกันในเรื่องของกรรมฐานเรื่องของการปฏิบัติโดยเฉพาะอิริยาบถบัพพะ นะอิริยาบถบัพนะที่หมวด การพิจารณาอิริยาบถที่เรา ได้ยินได้ฟังกันอยู่บ่อยๆแล้วก็ที่เรา พยายามที่จะไป เอาเขาอยู่บ่อยๆจริงไหมโยม นะเวลาที่เราปฏิบัติเนี่ยเราจะไปรู้อิริยาบถหรือจะไปเอาอิริยาบถ ฮะ จะไปรู้หรือจะไปเอา จะไปเอานะจะไปเอา ถ้าอิริยาบถมันพูดได้นะ มันจะมาฟ้องแล้วนะ มันจะฟ้องใคร มันจะฟ้องใคร มันจะฟ้องอาจารย์ผู้ที่แนะนำกรรมฐาน มันจะฟ้องว่าอย่างไร ถ้าอิริยาบถมันพูดเป็นมันจะฟ้องว่านี่ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ไอ้เจ้านี่ก็จะมาเอาดิฉันอีกแล้วนะ เห็นไหมถ้ามันพูดเป็นมันจะพูดอย่างนั้นเลย นะเพราะฉะนั้นนี่เรื่องของการปฏิบัติเนี่ย ปฏิบัติเพื่อรู้กับปฏิบัติเพื่อเอาเนี่ย มันจึงมีความต่างกัน ต่างกันของอะไรต่างกันของใจ เมื่อใจมันมีความหนักเบาต่างกันแล้วเนี่ยอิริยาบถที่มันมีอยู่เป็นอยู่เขาก็มีความต่างกัน จะต่างกันอย่างไรวันนี้ช่วงบ่ายเราคุยกันเนาะนะท่าน เกริ่นมาเรื่องของทุกข์ใส่ใจทุกข์รู้ยังไงว่ามันหนักมันเบายังไงนะ ก็เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งในโอกาสนี้ปรารภกับญาติโยมกันครับนิมนต์ครับ